กว่าจะมันตรงนี้ได้ยากจังวัด ยาก โอ้โห เมื่อกี้มันลูกน้องกูใช่เหรอวะ โอ้เดี๋ยว ฮ่าหวัดดี เอ่อ นี่แกเป็นใครวะเนี่ย ฉันด็อกเตอร์จาเรตเบอริโต ฉันบุกที่นี่เพื่อช่วยเหลือเพื่อนของฉัน ที่เข้ามาตามหาน้องสาวในปราสาทแห่งนี้แต่กว่าจะมาได้นี่ก็ยากใช้ได้ เดี๋ยวนะ ถ้าลูกน้องฉันยังอยู่ครบแล้วไอเวรนั่นมันมาได้ไงวะ ลองมองบนฟ้าดีๆดิ โอ้จริงด้วยมันเป็นรู เอ่อทำไมแผนภาพไปอ่ะ ไม่ได้คิด อ๋อ คนทำมันขี้เกียจ โอเค รู้ละ ว่าแต่ตัวติดไฟไปเลยนะ ว่าแต่แกมาที่นี่มาทำอะไร ฮะ ก็รู้นี่ เอ่อ แต่ ฉันไม่รู้ มากล้ามันไง
อ่าอย่าแหกปากร้องเอาจริงๆจัง
ฮะเอาจริง ดีอู้ หมัดสายฟ้า ยาว มันแรง โอ้ยเออ ฮะ ฮะเอ้ย โอ้ ตบโอ้ สวนพลัง นี่ต้องเล่นสแปมกันหน่อย เฮ้ยพลังแรงใช้ได้ดีว่าเดี๋ยวอะไรนะโอ้ โดนขนาดนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตหรอวะ หมัดตะหมัดโปเล่ เฮ้ยเดี๋ยวผิดเกม เฮ้ยไม่ตายแล้วเว้ย อย่างนี้ต้องอัญเชิญ อัญเชิญสมบัติเทวะโอ้โหลาเกย อืม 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 อ๋ออย่างนี้ก็มาดิครับผม ผมจะลุ่มเหรอ ก็ใช่วะ อี อืม อีอาคมตัด สู้เอาให้ตัดผิดตัว เรียบร้อย อืมอืม เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วไงมาโหลาเก ไม่นะ เกบังอาจเอ้ยกูไม่ได้ทำสิ เอ้ยทำเองจะโทษกูอย่างนี้ต้องเจอเยี่ย เยี่ยอย่างนี้ต้องให้กินยำเต้น เยี่ย ได้เวลา สายฟ้าสองร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น ข้าไม่ตาย สายฟ้าแบบหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ โอ้ ลางไม่ดีอีกแล้ว เฮ้อ โดนไปขนาดนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตวะ เย้ คิดแล้วว่าฉันจะตายให้ง่ายนะ มันไม่ตายสักทีวะ ไม่ เว้ย เจอ อีเออ เอ้ย ไม่ตายกับผม เดี๋ยวนายบอกว่าจะเจอเนี่ยคือจะเจออะไรอ่ะ นะเดี๋ยว หรือว่า สวก เออ แกเองก็ไปเลวนี่หว่า แต่ว่านะ สุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดี เออ เอาคือ เออ เออ